กราบสวัสดีมิตรรัก Nubwo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีเก้าอี้รุ่นเก่าแต่ว่าเป็นสีใหม่มาให้รับชมกันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้จะเป็นรุ่น NBCH-009 นะครับ แต่ว่ามาในรุ่นใหม่ก็คือเป็นรุ่น Caster Edition นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่เคยมีมาแล้วในตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัว ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวนี้เราพามาดูสีใหม่ของ ศูนย์ศูนย์เก้า กันนะครับ ว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสี Black Green นั่นเองนะครับ หรือ Green Black นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเขาจะมีอีกสีหนึ่งก็คือเป็น Green White นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรตรงไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ หนังอันนี้แน่นอนว่าจะเป็นหนัง พี ยู นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นลาย Kevlar มาเลยนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเก้าอี้ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าโลโก้ Nubwo ตรงนี้นะครับ เท่ๆกันไปเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเล่นเป็นลายสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ตัดมาเป็นตัว V แบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เพิ่มความเท่เพิ่มความสปอร์ตขึ้นไปอีก มาพร้อมกับหมอนรองคอตรงนี้นะครับ ก็นุ่มสบายเป็น Memory Foam นั่นเองนะครับ นี่บีบได้เลยนะ มันสามารถปรับระดับได้นะ เวลาเรามานั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันพอดีกับคอของเรา แล้วก็มาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลาย Kevlar อีกแล้วนะครับ นี่ตรงสีดำเนี่ยเขาจะเล่นเป็น Kevlar หมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมอนรองหลังนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับพิมพ์ลาย Nubwo ตรงนี้นะครับ เพิ่มความเท่อีกแล้วนะฮะนี่ Kevlar ตรงนี้ตัดเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวสีเขียวขาวเนี่ย ตรงสีดำเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ มาที่ตัวเบาะตรงนี้นะครับ นี่ Memory Foam อย่างดีคืนตัวได้อย่างไวนั่นเองนะฮะ นี่จึ๊บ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 อ่าเท่เลย อันนี้ก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ความสูงก็จะประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อะไรเงี้ยพอได้อยู่ ถ้าแบบว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าอึดอัดแล้ว เพราะว่าผมลองนั่งดูแล้วนะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มันจะตันๆนิดนึง เออ แต่ก็นั่งได้แหละ ถ้าใครแบบว่ามีงบน้อยอยากลองซื้อไปดูก็ไม่เป็นไร ลองซื้อไปลองนั่งก่อนได้นะครับอ่ะ มาที่ตัวนี้ครับผม นี่ตัวที่พักแขนของเขานะครับ เราสามารถปรับซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ หรือจะตรงกลางก็ได้นะ ตัวที่พักแขนเนี่ยมันจะนิ่มๆนะ มันบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ดูจากภายนอกมันจะเป็นแบบว่าพลาสติกแข็งๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม นี่ มันจะเป็นวัสดุที่เราสามารถกดเข้าไปได้แบบนี้นะ เออ มันช่วยให้เราว่าไม่เมื่อย ไม่กระแทกแล้วมันเจ็บนะครับผม นี่ นี่ ทุบๆไปดูได้เลยนะครับ ไม่เจ็บแน่นอนนะฮะแล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ นี่ชึบชึบอ่า ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถปรับระดับได้ทั้งสองข้างเลยนะฮะอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังนี่เห็นไหมว่ามันจะเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับนี่แล้วก็มาดูในเรื่องของการปรับเอนกันบ้างนะครับปรับเอนตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยสามารถปรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาฟึบนี่ปรับได้แบบว่าสุดๆกันไปเลยนะครับจึ๊บอ่ะเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ๋งเลยนะครับ ปรับระดับขึ้นลงได้นะอ่านี้น่าจะต่ำอยู่นะครับ เราปรับขึ้นได้ ฟึบอ่า ประมาณสิบเซนนั่นเองนะครับขึ้นลงได้อ่า ไฮดรอลิกอันนี้ก็เป็นไฮดรอลิกนำเข้านั่นเองนะครับก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความทนทานนะครับทนทานแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูใกล้ๆนะครับผมตรงขาเก้าอี้นะครับอ่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่แบบว่าแข็งๆเลยนะเหมือนจะเป็นเหล็กเลยแหละไม่ใช่เหมือนนะมันเป็นเหล็กเลยนะฮะแต่ตรงนี้จะเป็นพลาสติก เพิ่มความเท่มานะครับผมพลาสติก เอ บี เอส นะฮะอ่าแล้วก็ล้อนี่จะเป็น เอ บี เอส อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆนะครับอ่ามาดูอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นสีชมพูขาวนั่นเองนะครับแต่เขาจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีชมพูดำนะครับแต่ว่าในเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวมาดูที่ตรงขากันนะครับนี่ขาของตัวนี้ตรงนี้ของเขาจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นสีขาวเช่นเดียวกันกับตัวที่เป็นสีเขียวขาวนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเก้าอี้ NBCH ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่นใหม่ Caster Edition นะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อตัวนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือใครที่ว่าเฮ้ยไม่รู้จะซื้อยังไงนะครับก็ลองปรึกษาเราก่อนได้นะครับในเพจของเรานะครับ nubwo Gaming Gear นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwo X Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ